สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำชุดลำโพงชุดหนึ่งนะครับจาก Turbosound ก็ลำโพงชุดนี้ครับจะอยู่ในรุ่นของ iP Series ครับจะเป็น iP300 2 ข้าง 2 ตัวนะครับแล้วก็เป็น Turbosound iP12B ที่เป็น sub อีก 1 ตัว ก็วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อครับว่าเวลาที่เพื่อนๆซื้อไปใช้งานเนี่ยจะเชื่อมต่อยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับสายสัญญาณนะครับที่เราจะใช้เชื่อมต่อจะมีด้วยกัน 3 เส้นครับเป็นสาย XLR แบบนี้นะครับ2เส้น แล้วก็อันนี้ครับสุดท้ายเนี่ยสายที่ 3 เป็นสาย TRS Phone to XLR ตัวผู้สำหรับวิธีแรกครับผมจะต่อแบบไม่ผ่าน mix ก่อน คือใช้โทรศัพท์ในการเปิดเพลงเฉยๆนะครับจะต่อแบบนี้ครับนำสาย XLR เส้นหนึ่งเนี่ยต่อออกจาก output ด้านหลังของลำโพง sub นะครับ ลิงก์ A นะครับลิงก์ A ครับก็จะไปเข้าลำโพงที่ ตัวนี้ครับ ถ้าหันหน้าเข้ามาเนี่ยลำโพงตัวนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สาย XLR อีกเส้นหนึ่งออกจากลิงก์ B ครับ มาเข้าที่ Input นี้เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงที่อยู่ทางด้านขวาถ้าเราหันหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปิดเพลงอย่างเดียวไม่ผ่าน mix ผมจะใช้สายแบบนี้ครับ เป็นสาย RCA to aux 3.5 แบบนี้ครับ แล้วก็จะใช้ตัวแปลงด้วยในการแปลงหัว RCA เป็น phone นะครับ แล้วก็เสียบเข้าที่ Input A กับ B ครับ อีกด้านหนึ่งก็เสียบกับคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ก็ได้ครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อสายสัญญาณทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องแล้วก็ลองเปิดเพลงให้ฟังดูนะครับว่าเสียงจะออกไหมครับ เปิดเพลงครับ อ่ะเดี๋ยวผมเบาเสียงไว้ก่อน คือในส่วนแรกเนี่ย อยากจะให้มาดูที่ตู้ลำโพงครับ ว่าตู้ลำโพงเขาเนี่ยปรับ volume เพิ่มได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะออกแค่ sub ครับ ถ้าเกิดมันยังดังไม่พอเนี่ยเรามาเพิ่มที่ Input ได้ เราก็เพิ่ม Input A สมมติไปที่ 10 ก่อนแล้วกัน สองข้าง AB นะครับ เพิ่มเท่ากัน ตอนนี้ก็ไปดูที่ลำโพง iP300 แล้วก็เร่ง volume ขึ้นมาครับ แบบนี้ iP300 เนี่ยก็เหมือนกันครับเราสามารถเร่ง Input ที่ Channel ได้อีก เราก็เร่ง Input แบบนี้ได้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็อีกตัวหนึ่งทำเหมือนกันครับ สำหรับวิธีต่อไปครับเป็นวิธีการที่ผมจะต่อผ่านมิกเซอร์ แล้วก็นำสายสัญญาณมาเหมือนเดิมครับแต่เราต่อออกจาก Main Out ของมิกเซอร์เลยครับ ด้านซ้าย ไปลำโพงด้านซ้ายครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับก็เสียบจากด้านขวาของ Output Mixer มาเข้า ที่นี่ปึ๊บ จะมีอีกสายหนึ่งนะครับที่เป็นสายแบบนี้ก็คือ Phone to XLR ตัวผู้สำหรับสายเส้นนี้ครับผมก็จะมาเสียบที่ช่อง Aux Send ของ Mixer ครับ Mixer เนี่ยก็ต้องมีช่อง Aux Send ด้วยนะครับแล้วก็มาเข้าที่ ด้านหลังซับลำโพง นี้ครับ อันนี้ผมก็จะเปิดเพลงผ่านมือถือเหมือนเดิมก็ผมก็ใช้สายแบบนี้เสียบเข้าที่ Mixer นะครับผมก็จะเป็น ช่อง Channel ที่ 5 กับ 6 นะครับ โอเคต่อไปครับเราก็เปิดสวิตช์ที่ Mixer ก่อนครับ แล้วก็ค่อยเปิดที่ลำโพงครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆสำหรับเซตลำโพง iP Series เซตนี้นะครับก็ใครที่สนใจครับไม่ว่าจะเป็นลำโพง Turbosound เซตไหนนะครับสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ครับเพื่อเข้ามาติดต่อสั่งซื้อ หรือเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนครับที่ www.audiocity.co.th ครับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ